คอมันในอากาศ
หางแล้วผมให้ฟันคอเพื่อนดีกว่า
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออไปฮอปไปผ่านมันไป โอ้
มันก็มามันได้อะ
ท่อสวยพี่ท่อสวยใจเย็น
มันจะไปไหนเนี่ย
ทางแล้วพี่
กูอยู่ที่สูงอ่ะ
ทางไม่ครบรอบอะ
นะ
ดูดูเพื่อน
หางเอ้ยหางอ่ะ
เห็นแล้วอ่ะ
ฮะ
ถอนหลังมา เฮ้ยเฮ้ย
มันฮอหรือกระสือเนี่ย
มันลงโคตรดีเลยว่ะ โอ้โหลงอะไรแบบนี้วะเนี่ย สุดยอดอ่ะ
โอ้ไว้ผมเล่นเถอะ ผมอยากมีฮอเล่นกับเขามั่งอ่ะ นี่เราเราอะไร
ลงไวอ่ะไม่เหมือนที่มอตั้งให้
หมายนักข่าวอะ สามสี่ฉบับเลย
เครื่องเลสด้วย
ทำไหมพี่
ของฉันแค่เล่นแค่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 ยกก็ล่วงแล้ว
ไป ไปอะไรวะ
มันลงแบบ
คาร์บอนไฟเบอร์
ลงมาไม่เป็นไรเลยอะ
อยู่ในกล่องไม่ได้กล่อง
กลับไปกลับไปตั้งใหม่
ซื้อมาเลยนะ
อ๋อแต่ทีนี้มันเปิด idle ไว้ด้วยอะไรเนี่ย
เออเปิดจะเปิดไอเดอร์นี่เป็นวิทยุเนี่ย